สบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำๆพี่น้อง พบปอกันคือเก่าพี่น้องสองพ่อน้องนำโชควันนี้หาอยู่หากินพี่น้อง สอนลักหัวกับสาวการ์ตูนสองคนพี่น้อง เอาเบิ่งมาส้มกันพี่น้อง มันมีตากล้องดอกใส่กล้อง คนเดียวพี่น้อง ไม่มีถ่ายไม่มีไพ่ถ่ายให้พี่น้อง ถ่ายเองพี่น้องเอ้ย
มันสิมีกล้องโอ้ยสิมีกล้องเพราะว่าสิมีอีกบ่พวก
ช้อนช้อนเอาไม้ออกก่อนดิเนาะ ไม้เท่านั้น เห็นบ่ไม้
บ่ออกนะสอนดูนะ
สอนแล้วบ่
อืม
สอนแล้วพี่น้องรอลุ้น รอลุ้นรอส้มแล้วกันพี่น้อง
อืม
นี่ว่า
สวัสดีพี่น้อง
บอกนึกว่านึกว่าแย่งขาด
บอกแล้วจะขาดบ่ขาดเนี่ย
อืม ไปว่าน้ำพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
สอนพี่น้องสอนก็พวกของจักมีจักบ่มีแหละ
สอนก็จักสิสอนได้บานมือเดียวมันสิสอนได้ก่อนเนาะพี่น้อง ถ่ายเบิ่งทั้งอยากถ่ายทั้งอยากสอนพี่น้องเอ้ย ชีวิตเนาะ
ชีวิต
ลำบากขนาด
ไปแล้วจะไปอีกกัน
ลำบากขนาดพี่น้อง เอาไม้ออกก่อนก็บอกให้เอาไม้ออกนะเจ้าผู้ยากนะเอาไม้ออกก่อนเฮ้ยมันยาก ไปทางไหนก่อน
เขาพูดเขาพูด
มีแต่ไม้แท้
อย่ามานะ
ออกเด้อ โอ้ยลำบากขนาดพี่น้องวะ ว่าต้องถ่ายก็ได้กันนะเนี่ยพี่น้องวะ
โอ้ย บ่ลำบากบ่ได้กินเด้อ
จะมีกบอยู่บ่เนาะมันจะมีหัวกบอยู่บ่
โอ้ยดอกน้ำไหม้พวก
เห็นก็จะเห็นเจ้าสอนแล้วหลายหลายพี่น้องเลย
เขาจะเลี้ยงจ้ะ น้องเฮาก็หลายคือกัน
อ่าอีหยังบ้าน มันคือหยังบ้าน บ่มีจักโตพี่น้องเอ้ย บ่มีจักโตเลย ในไสมีอยู่
จะขวบยังตัวนี้นี่ตะเขียดเต้นแดงๆแดงๆอยู่บ่ได้
ตาตื่นสอนคนเดียวพี่น้อง
เก็บ
ให้เพิ่นสอนคนเดียวซ้ำยากหลายพี่น้องเอ้ย
น้องหน่อยพี่น้อง
บ่มีหรือบ่มี
บ่มีดอก
รอรุ่นรอส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ก็ได้นี่บ่มีดอกไม่ตะเขียด พยายามจะปีนเท่านั้นเถอะนะ
โอ้จะมีปิ่งจะได้นะพี่น้อง เต็มอาญาอยู่
อุ้ยยังไงนะมีตะเขียดบ่เอา
ใส่บ้างดู เขียนนะ
มันก็เต้นไปแล้วเหรอเนี่ยฮะ
อืม
เขียดอันนี้นี่
มีแต่เขียนแต่เอ็ด
อืม
ไปบอกไปจ้ะ ตีนเขาเห็นเขาได้นะพี่น้อง เห็นเขาได้หัวกบลายๆบัดเจ้าของมาสอนบ่ได้ยากตู่
บ่มีสองบาทแล้วพี่น้องยังว่าได้เขาเต่าอยู่
บ่ได้กินดอกมันนี่
อืม ตอนไหน จ้ะ
อ๋อพี่น้องได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย หลายเติบอยู่
บ่เขียดเป็นค้าก็เป็นค้า
เขียดเขียด
กระปูบ้าบ่บอกไปแล้วเนาะ
อืม อ่าหลายเติบพี่น้อง
อืม
มีแต่เขียดดอก
จนเป็นค้าแล้วเฮ้ย
บ่เขียด
นี่บอกนี่นี่มึงได้ที่นี่นี่
อืมเห็นคาแล้วพี่น้องเอาแม่งตับเต่านะแซ่บได้น่ะนะดำๆนะ
ใส่ อยู่ใส่
พูนไปบ่เห็นก็อยาก
บ่เห็น กระจามั้ย
เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย
เก็บพี่น้องเอ้ยข้าวลูกข้าวสิหาย
อยู่น้ำปลาบูน
ว่าหาบ่ล่างเฮ้ยมึงได้นี่
สีล่างยัง
จะเก็บไว้ เป็นข้าวหมดเลยเนาะ
อืม ล้างก่อนล้างก่อน
ลูกล่างก็เนาะ
ล้างก่อนพี่น้องเอ้ยจะเก็บฟุบบาทเดียวแล้วมันค่ำเลย
เอาโดนเมื่อจังเลือกเอา
อืม ไปล้าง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 
ย่านลูกชายหาย
สอนละหวกของปีนี้พี่น้อง
ครั้งแรกของปีพี่ละ
ครั้งแรกของปีหก หกสี่
สาม หกสี่หรือเปล่า
หกสี่ แมน
โมโหโมโหวันเนาะข่อยก็ได้
หกสามบ่ข่อยก็บ่ฮู้กันหกสาม
หกสี่หกสี่
บ่แม่นนะข่อยว่าหกสี่แล้ว
หกสี่นั่นเดี๋ยวขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องใจมือพี่พี่ถึก
บ่ฮอดเช้าโตอยู่
บ้าเฮิงในตี้พี่
อืมนี่พี่น้องบ้านแต่บ่หลายพี่น้อง
บ่ไรกะยามันทำนี่แหละ
บ่หลายปานใดอึด มีแต่เขียดแต่แอดหลายอีหลี
เขียดน้อย
เขียดซ้ายพี่น้องเต็มอยู่
คันผู้เพิ่นมาเขี่ยซ้ายเพิ่นก็สิเอาคือกัน พวกนี้เขาก็เอาเบิดเลยพี่น้อง
มีหยังก็เอาพี่น้องอยู่เนี่ย มี
หากินตามธรรมชาติ เขาบ่ได้ใส่สี
น้องก็ น้องก็บ่ใหญ่ปานใดน้อง
เขาเมื่อใส่อยู่เพื่อน
พอดี น้องน้อยๆพี่น้องข้าวเมื่อเด้ ลูกชายอยากกินข้าวแล้วพี่น้อง อยากกินนมเนาะ
อยากกินข้าวบ่
ข้าวมันได้กิน
ลูกใส่หิวหายหิวนม
หิวนมพี่น้อง
ข้าวหิวนม
นมนมผัดบะหมี่เนาะ
มันได้ส่งไว้
นม
มันได้ส่งไว้ให้ป้าบุญเลย เอาก็ได้
นั่นได้แมงตัวต่อไหมนะ
ไม่ใช่อีก
นั่นนั่นแบบแบบนี้นะเฮ้ยสีนะบังดูสีนิ้วนะแล้ว
อืมเดี๋ยวจะสี่นิ้วหรือเปล่า
เสีย แซ่บแม่งนี่ มันจะออกเม็นๆจังหน่อยเนาะ ขัวแล้วแซ่บเลย
พวกนี้ตัวใสๆนี่
บ่ฮู้ กินได้เยอะ
ได้
นี่ บ่พอแล้วพอแล้ว คำเลย ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย
สองทำสี่บาทเลย
บัตรที่สอง
บาทสองของน้องนี่
มีแต่ขี้ดินจังได้ใส่ละหวกมา บ่ได้เนาะ
นี่ได้อยู่นี่
บ่ได้คือบาทแรก
อืม
น้ำลายบ่เนาะ
บ่มันเดินไปคุณมืด
ขึ้นเทิงบ่
อืมเดี๋ยวเขาสอน
มันจะพอกินอยู่บ่บาดนี้ มันจะได้ให้ปลาบูนอยู่บ่กัน
กินน้ำกันเนี้ยหน่อยดูไรก็ได้
นะพี่น้องกินกัน แบบว่าแกง เพื่อนหนึ่งแล้วก็พ่อแบ่งกัน บ่พอหลายกัน พอ ขนมาแต่เว้นนี่ใครอยู่ พอสิเดิน คอยเก็บเด้ คำแล้วนี่
คำก็ค่อยเก็บเอง
เก็บลูกชายจะสิให้
มันก็บ่หายไปนั่นดอกเฮ้ย
มันก็หิวเฮ้ยกับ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  อ่าพี่น้อง จักห่วงยังบ้านตัวนี้น้อย
ตัวน้อยแน่ๆแน่ๆพี่น้องเอ้ยเอาเลยโดนนะ
จะเห็นอะไรบ้าน ใช่ขี่ได้อยู่ตัวนี้น้อย
ใส่เลือกเอาตัวใหญ่ออกแล้วก็ล่างเอาอันนั้นเอา
คันนำเนาะ
อืม จะไปเอาตัวใหญ่ก็ไม่ได้กินแล้วพี่น้องเนาะ เอาหมดเลยนะ
ไม่ได้ถ่ายตอนตอน ตอนสอนพี่น้องยาก บ่มีบ่มีคนถือกล้องให้
เดี๋ยวกล่องตกน้ำพี่น้องบ่ได้เบิ่งจ้อย
ถ่ายแต่ตอนนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องตอนเก็บก็พอ น้องก็บ่ใหญ่พี่น้องน้องกันนิดหน่อยเดียวนี่ ยาเลย ก็จะยาแล้วมาปัดยา
อืม ค่ำ
มันเป็นห่วงยังวะ สิกินได้เยอะครับวะ
กินได้
บ่เบื่อบ่
โอ้ยหัวกระสิเบื่อโพดโพดเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเขาก็เลือกหัวกบออกหั่นเด้ พวกน้อยเขาก็เฮ็ดต่างหาก
ขั้นออกบ่
อืม
น้ำร้อนหุน้ำร้อนเอาน้ำร้อนลวกเนาะ
น้ำฮ้อนลวกเอา ถ้าเอาแต่หัวใหญ่บ่ได้กิน
บ่พอกินอีก
อืม
ถ้าเอาหกกบนะพี่น้องบ่พอกินพี่น้องเอ้ยนิดเดียวนี่เด้บ่ได้ลงลายหยังมีแต่หกน้อย หกตัวน้อยนะ
สอนอีกวัดนึงอยู่น้อง
บาทหนึ่งพอเนาะ
อืม
บาทหนึ่งพี่น้อง
แล้วก็เลาะขึ้นน้องอันนี้เฮามั้ง จงไปน้องเฮา
แถวห้องเนาะไปเบิ่งห้องในหน้านั่น
อืม อืม
ตอนเป็นแปลนมองนะเป็นแต่อายุอยู่
นี่เป็น
ที่สองพี่น้อง ที่สองที่สาม
สอง
ที่สองพี่น้อง หลายเตือเลยพี่น้องไอ้ยั่ว
บัตรที่สองของน้อง
ทั้งกระเหนียวทั้งยังบาทนี่เนาะเป็นแต่แซ่อยู่บาทนี่
เอาหมดเลยยังก็
เฮ้ยตัวนี้กระเหนียวนี่คักได้นี่เฮ้ย
นี่
อืม
นี่นี่นะ
นั่นแหละเออแมน
นี่หัวกบตัวง่ายพี่น้องหักบลาย
อ่าตัว บ่หลายพี่น้อง เอามือยุบเอารถ
ขี้งัว
บอก ขี้ง่อยเลย ปวดโพเนาะ
เลือกเอาก้อนพี่น้อง
เมื่อปจิส่งให้ลูกอีกคำหนึ่งเขาอีก ให้ไปเฮ็ดก่อน
ก็บูนเลยเมื่อเห็ดก็ได้
ญาเที่ยงกันเลยพี่น้องให้มันแต่หอดเฮือนจะค่อยสิเฮ็ดเพิ่นว่า
ให้ป้าบุญเฮ็ดป้าบุญบริยะ เมื่อคนนึงก็เดินเขาคนนึงก็เอาลูกเขาก็ได้ เฮ็ดทุกกันเก่าแล้ว เมื่อเขาก็เลือกกบออก
จังดีเฮ็ดเองโลด เนาะพี่น้องเฮ็ดเองโลดเนาะพี่น้อง จังบ่ยาก
เลือกหกกบเลือกเหนียวออก
หลายเติบแล้วพี่น้องสิเดี๋ยวก็เมื่อแล้วพี่น้องบางหลายเติบแล้ว
สอนสูงแค่แบบ
ยังเจ้าก็ลงตีเนาะโคตรโพแล้วมันสิได้อีหยัง
บ่ลงบ่ลง บ่เห็นขนาดจ้ะ
สอนแย่งก็ขึ้นโคกพี่น้องเอ้ยสาวการ์ตูนนะมันสิได้กบได้เขียดไปเด้
มันห้องน้อย
ย่านปีงบ่
มันห้องน้อยโพดเถอะ
มามา ห้องมันน้อยพี่น้อง บ่เห็นปานใดพี่น้องลายตาอยู่แล้ว กระทึกที่จักยังยาพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ
โทษทัก
บ่มีคัดบ่แม่น บ่มีคนถ่ายกล้องให้
ถอดเดียวบ่ได้ลูกพวกพี่น้องสงสารชอบนะ
ได้หั้นแล้ว สิเป็นหยัง
แต่ผู้สอนสิได้ค่ะ ใช่ฮะจัดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ ต้องสอนสองคน
น้ำคือไรลงเบิดบ่เฮ้ย
แล้วก็น้ำไหล
ท่านหัวบ่
น้ำไหลเฮ้ย
นี่ท่านหัวบ่ซั่น
ท่านท่านแล้ว
เชิญท่านพูดว่า
บ่กลับกลับกลับไปปวดแขนไปข้างเดียว
ได้อยู่บ่
ขนาดคุณ
ได้อยู่บ่
สอน คุณนั้นยังบ่เป็นอยู่พี่น้องเอ้ยตากระตูนจักนั้นใด
มึงมึง อืมจะเขียดเช้าเช้าเช้า
อ่าพี่น้องมีแต่เขียดมัน
เขียดเต้นดงเด้งดงเด้ง
บาดเมื่อกี้นะพี่น้อง หลายโพดโพพี่น้องเขียด หัวกบบ่มีจักโตเลย มีแต่หัวเขียดเขียดหน้าตัวเขียดน้อยเนาะพี่น้อง ก็หลายอยู่เขียดน้อยเนาะ
พวกน้อยก็เอาพี่น้องเอ้ยนะ
นี่ นี่พี่น้อง
ฉันไม่ชิวพ่อกันกินบ่
จนหอบเลยพี่น้อง โอ้ยเมื่อยเลย
พ่อนะไปสอนอยู่พายเฮา
ป่ะฟอฟอ
จังเมื่อลูกไห้ละ
คำเติบเลยพี่น้องหาโมงหาโมงตอนนี้
หาแล้ว
แม่น
หามาสี่โมงบ่
สี่โมงครึ่ง
หานะ
อืม ตอนนี้ห้าโมงแล้วพี่น้อง แต่เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อนเดี๋ยวเขาจะไปสอนยีน้องใหม่อีก นี่พี่น้องผลงานของเขาพี่น้องกัน สอนฮกโก้พี่น้องกับสาวการ์ตูนได้บลายไปไหนพี่น้องถ้าถึกใจคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสบายดี